ใครที่กำลังมองหางานต่างหูเล็กๆ ใส่ติดหูสบายๆนะคะ แนะนำครึ่งสลึงเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้มาชมลวดลายกันเลยนะคะ ต้นกันที่แบบเซตแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นงานต่างหูค่ะ แบบขัดทรายทั้งหมดเลยค่ะ รูปแบบนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานลายดาวค่ะ ลายหัวใจ ใบมะกอก หรือว่ารูปนกน้อยนะคะ สินค้าเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นงานจิกลวดลายนะคะ ขัดเงานะคะ เพื่อเล่นไฟให้สวยงามด้วยค่ะ ใครที่ชอบเป็นงานลวดลายธรรมดานะคะ ก็จะเป็นงานตุ้มหมุดเลยค่ะ งานหมุดนะคะก็จะมีหลากหลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานครึ่งวงกลมนะคะ ขัดทรายแล้วก็จิกลวดลายให้ด้วยนะคะ หรือจะเป็นงานครึ่งวงกลมแบบเงาล้วนเกลี้ยงๆก็ได้ค่ะ แบบด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นงานขัดทรายขนแมวค่ะ จะเป็นงานเต็มวงกลมไปเลยนะคะ จะไม่ได้เป็นงานครึ่งวงกลมนะคะ แบบงานดอกไม้นะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานลายดอกพิกุลเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นงานใบ clover นะคะ งานแฟชั่นเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักค่ะ จะมีทั้งเป็นงานลายไม้กางเขนค่ะ หรือจะเป็นงาน infinity นะคะ หรือจะชอบงานแฟชั่นงานแบรนด์นะคะ ก็จะมีทั้งงานลาย ซี ดี ค่ะ มีทั้ง แอล วี นะคะ จะเป็นงาน Versace หรือว่าจะเป็นงาน Celine ก็ได้ค่ะ มีทั้งขัดเงานะคะ แล้วก็จิกลวดลายขัดทรายให้ด้วยค่ะ งานฝังพลอยฝังเพชรก็มีนะคะ จะเป็นทั้งงานรูปหัวใจนะคะ พร้อมริบบิ้นฝังเพชรเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นงานห่วง Cartier ค่ะ งานลงยานะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยจะมีเป็นงานลายใบ clover นะคะ สีขาวแล้วก็สีแดงเลยค่ะ ลายน่ารักมากเลย หรือชอบเป็นงานที่ใส่แล้วดูห้อยลงมาสักเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีเป็นงานแฟชั่นนะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเป็นงานลายสามห่วงลงมาแบบนี้เลยนะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบเป็นงานห่วงนะคะ ห่วงเราก็จะมีหลากหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานห่วงกลมเกลี้ยงนะคะ หรือจิกลวดลายเล็กน้อยนะคะ หากใครชอบงานตุ้งติ้งลงมาหน่อยค่ะ ก็จะมีงานห้อยจี้ตุ้งติ้งนะคะ หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้กางเขน น้องโลมานะคะ รูปริบบิ้นนะคะ แล้วก็เป็นงานหัวใจค่ะ สามารถใส่ได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเลยนะคะ หากซื้อให้เป็นของขวัญผู้ใหญ่นะคะ หรือซื้อให้คุณแม่นะคะ ก็แอดมินแนะนำเป็นสองคู่นี้เลยค่ะ เป็นงานห่วงใหญ่ขึ้นมานะคะ จะมีเป็นงานกลมเกลี้ยงค่ะ แล้วก็มีเป็นงานลายเกลียวน่ารักน่ารักเลยค่ะ แบบสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นงานขาเกี่ยวรูปพวงองุ่นเล็กๆน่ารักน่ารักเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบงานขาเกี่ยวนะคะ ใส่ห้อยน่ารักน่ารักนะคะ แนะนำลายนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคู่ไหนนะคะ อยากสั่งซื้อนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางร้านนะคะ หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ นะคะ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ